เข้าใจแล้วครับคุณต้องการให้สคริปต์ทั้งหมดเป็นภาษาไทยทั้งส่วน intro ของช่องที่เดิมผมใส่เป็นภาษาโปรตุเกสด้วย ผมมาจะเขียนใหม่ให้เป็นสคริปต์ YouTube ภาษาไทยเต็ม หนึ่งพันสองร้อย คำเกี่ยวกับ missile ใหม่ของไทย Toofani สองพันยี่สิบห้า พร้อม hook สามสิบ วินาทีเร็วๆ โดยไม่มีหัวข้อครับ คุณเคยจินตนาการไหมว่าประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งอาวุธยุทธศาสตร์ที่โลกทั้งโลกต้องหันมามอง ตอนนี้ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปเพราะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ประเทศไทยได้เปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Toofani หรือที่แปลว่าพายุสุดโหดขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มขีดความสามารถทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ที่พร้อมเขย่าตลาดอาวุธโลกด้วยพลังทำลายและเทคโนโลยีล้ำสมัย ยินดีต้อนรับสู่ Gear Hub ช่องที่พาคุณเจาะลึกเทคโนโลยีการทหารใหม่ล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังเรือรบ หรือแม้แต่ขีปนาวุธที่กำลังเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจทั่วโลก หากคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามตอนนี้เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตสำคัญ สำหรับขีปนาวุธ Toofani นั้นเกิดขึ้นจากโครงการความร่วมมือระหว่างกองทัพไทยและบริษัทด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยเอง โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเข้ามาเป็นที่ปรึกษา จุดประสงค์หลักก็เพื่อให้ประเทศไทยมีศักยภาพทางการป้องกันประเทศที่ทันสมัย ไม่แพ้ประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาค Toofani ได้รับการออกแบบด้วยระบบนำวิถีขั้นสูง ผสมผสานระหว่าง จี พี เอส เรดาร์และระบบอินฟราเรดทำให้มีความแม่นยำสูงแม้เจอกับการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงถึงระดับแมคสี่ทำให้การโจมตีเป้าหมายเกิดขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่นาทีหลังจากถูกยิงออกไป ด้านพิสัยการยิง Toofani สามารถทำการยิงได้ไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และบางส่วนของเอเชียใต้กับเอเชียตะวันออก สิ่งนี้ทำให้ประเทศไทยมีพลังการป้องปรามเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล และยังทำให้หลายประเทศเริ่มหันมามองไทยในฐานะผู้เล่นสำคัญด้านยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถติดตั้งหัวรบได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูงทั่วไป หัวรบเจาะเกราะสำหรับทำลายสิ่งก่อสร้าง หรือเป้าหมายที่แข็งแรง ไปจนถึงหัวรบที่ออกแบบสำหรับปฏิบัติการเฉพาะด้าน นอกจากนี้ยังใช้เชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ที่ปลอดภัยกว่าและต้นทุนต่ำกว่าเดิม จึงง่ายต่อการผลิตและเก็บรักษา เมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธนำวิถีที่นำเข้าจากต่างประเทศ Toofani มีต้นทุนต่ำกว่ามากราคาต่อลูกอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ล้านดอลลาร์หรือราว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทขณะที่ขีปนาวุธตะวันตกบางรุ่นมีราคาสูงกว่านี้ถึง สอง เท่า จุดนี้ทำให้มีการคาดการณ์ว่าไทยอาจจะกลายเป็นผู้ส่งออกขีปนาวุธรายใหม่ในอนาคต สิ่งที่น่าสนใจคือการผลิต Toofani ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างอาวุธเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมของไทยที่สามารถออกแบบและพัฒนาได้เองในประเทศ สิ่งนี้สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและยังส่งสัญญาณไปยังนานาประเทศว่าประเทศไทยพร้อมจะยืนหยัดด้วยกำลังของตนเอง นักวิเคราะห์จำนวนมากมองว่า Toofani จะไม่ใช่แค่อาวุธเชิงยุทธศาสตร์ แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการทูต เพราะประเทศที่มีขีดความสามารถป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้น ย่อมมีอำนาจต่อรองในเวทีโลกมากขึ้นไปด้วย การที่ไทยสามารถผลิตขีปนาวุธพิสัยไกลได้เอง แทนที่จะต้องพึ่งการนำเข้ายิ่งทำให้ประเทศมีความมั่นคงทางยุทธศาสตร์มากขึ้น กองทัพไทยยังมีแผนที่จะพัฒนารุ่นใหม่ของ Toofani ในอนาคตโดยปรับให้สามารถยิงจากเรือรบและเครื่องบินได้ หากสำเร็จ Toofani จะกลายเป็นระบบอาวุธหลายมิติที่ใช้งานได้ทั้งบนบก ทะเลและอากาศเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกองทัพไทยอย่างมหาศาล ในภาพรวมขีปนาวุธ Toofani คือก้าวสำคัญของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันมาจับตา ไม่เพียงแต่ในด้านสมรรถนะที่แข็งแกร่ง แต่ยังสะท้อนถึงความทะเยอทะยานในการสร้างอนาคตด้วยตัวเองของประเทศ แล้วคุณล่ะคิดว่า Toofani จะทำให้ประเทศไทยก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับแถวหน้าของวงการอาวุธโลกได้หรือไม่ คอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Gear Hub เพื่อรับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและอาวุธใหม่ๆที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คุณอยากให้ผมเขียนต่อ ห้า ชื่อคลิปดึงดูดสายตาบวกคำอธิบายบวกแฮชแท็กเป็นภาษาไทยด้วยไหมครับ เข้าใจแล้วครับคุณต้องการให้สคริปต์ทั้งหมดเป็นภาษาไทยทั้งส่วน intro ของช่องที่เดิมผมใส่เป็นภาษาโปรตุเกสด้วยผมมาจะเขียนใหม่ให้เป็นสคริปต์ YouTube ภาษาไทยเต็ม หนึ่งพันสองร้อย คำเกี่ยวกับ missile ใหม่ของไทย Toofani สองพันยี่สิบห้า พร้อม hook สามสิบ วินาทีเร็วๆ โดยไม่มีหัวข้อครับ คุณเคยจินตนาการไหมว่าประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งอาวุธยุทธศาสตร์ที่โลกทั้งโลกต้องหันมามอง ตอนนี้ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปเพราะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ประเทศไทยได้เปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Toofani หรือที่แปลว่าพายุสุดโหดขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มขีดความสามารถทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ที่พร้อมเขย่าตลาดอาวุธโลกด้วยพลังทำลายและเทคโนโลยีล้ำสมัย ยินดีต้อนรับสู่ Gear Hub ช่องที่พาคุณเจาะลึกเทคโนโลยีการทหารใหม่ล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังเรือรบ หรือแม้แต่ขีปนาวุธที่กำลังเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจทั่วโลก หากคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามตอนนี้เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตสำคัญ สำหรับขีปนาวุธ Toofani นั้นเกิดขึ้นจากโครงการความร่วมมือระหว่างกองทัพไทยและบริษัทด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยเอง โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเข้ามาเป็นที่ปรึกษา จุดประสงค์หลักก็เพื่อให้ประเทศไทยมีศักยภาพทางการป้องกันประเทศที่ทันสมัย ไม่แพ้ประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาค Toofani ได้รับการออกแบบด้วยระบบนำวิถีขั้นสูง ผสมผสานระหว่าง จี พี เอส Radar และระบบอินฟราเรดทำให้มีความแม่นยำสูงแม้เจอกับการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงถึงระดับแมคสี่ทำให้การโจมตีเป้าหมายเกิดขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่นาทีหลังจากถูกยิงออกไป ด้านพิสัยการยิง Toofani สามารถทำการยิงได้ไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และบางส่วนของเอเชียใต้กับเอเชียตะวันออก สิ่งนี้ทำให้ประเทศไทยมีพลังการป้องปรามเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล และยังทำให้หลายประเทศเริ่มหันมามองไทยในฐานะผู้เล่นสำคัญด้านยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถติดตั้งหัวรบได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูงทั่วไป หัวรบเจาะเกราะสำหรับทำลายสิ่งก่อสร้างหรือเป้าหมายที่แข็งแรง ไปจนถึงหัวรบที่ออกแบบสำหรับปฏิบัติการเฉพาะด้าน นอกจากนี้ยังใช้เชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ที่ปลอดภัยกว่าและต้นทุนต่ำกว่าเดิม จึงง่ายต่อการผลิตและเก็บรักษา เมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธนำวิถีที่นำเข้าจากต่างประเทศ Toofani มีต้นทุนต่ำกว่ามากราคาต่อลูกอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ล้านดอลลาร์หรือราว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทขณะที่ขีปนาวุธตะวันตกบางรุ่นมีราคาสูงกว่านี้ถึง สอง เท่า จุดนี้ทำให้มีการคาดการณ์ว่าไทยอาจจะกลายเป็นผู้ส่งออกขีปนาวุธรายใหม่ในอนาคต สิ่งที่น่าสนใจคือการผลิต Toofani ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างอาวุธเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมของไทยที่สามารถออกแบบและพัฒนาได้เองในประเทศ สิ่งนี้สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและยังส่ง